โอเคครับ ขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่คลิปบรรยายแผนการตลาดบริษัทยูมีพลัสอินเตอร์เนชั่นแนลวันนี้ผมอาจารย์โรเจอร์ชวโรจน์โรจน์วัฒนภักดีครับจะให้ข้อมูลแผนการตลาดแบบกระชับเลยทีเดียว เรามาดูความน่าสนใจและความเร้าใจของแผนการตลาดอัจฉริยะแผนนี้ฮะซึ่งปัจจุบันนี้สร้างนักธุรกิจเงินล้านเกิดขึ้นมากมายครับเริ่มต้นธุรกิจได้ง่ายครับเอกสารในการสมัครครับบัตรประชาชน และก็ book bank หน้าบัญชีธนาคารนะครับแนะนำเป็นธนาคารกสิกรไทยดีที่สุดครับเบอร์โทรศัพท์และก็ผู้รับผลประโยชน์ปรึกษาผู้แนะนำท่านครับ แพ็กเกจในการสร้างรายได้ครับเราสามารถที่จะซื้อครั้งเดียวหรือว่าซื้อสะสมก็ได้ทั้งหมด สี่ แพ็กเกจครับ Bronze Silver Gold และก็ วี ไอ พี ฮะมีคะแนนกำกับครับ สามร้อย หนึ่งพัน สองพันห้าร้อย และก็ ห้าพัน พี วี Best Seller ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษปรึกษาผู้แนะนำท่านด้วยนะครับสินค้าของเรามีทั้งหมด สองร้อย รายการท่านสามารถเลือกซื้อเพื่อสะสมขึ้นแพ็กเกจที่ท่านต้องการได้โดยเฉพาะยกตัวอย่างเช่น กีซานอนครับหรือว่าสิบเซียนของเราครับบรอนซ์ครับสามร้อย พี วี ซื้อ สาม กระปุก สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท Silver ครับ หนึ่งพัน พี วี ครับสิบกระปุก เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ Gold สองพันห้าร้อย พี วี ครับ ยี่สิบสาม กระปุกครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาท และก็ วี ไอ พี ห้าพัน พี วี ครับ สี่สิบหก กระปุก สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท แต่ละสินค้า พี วี ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นปรึกษาผู้แนะนำท่าน สามารถซื้อครั้งเดียว หรือว่าซื้อสะสมได้ตลอดชีวิตครับสินค้าของเราทั้งหมด สองร้อย รายการนั้นจะมีคะแนน พี วี กำกับ และก็ราคาปลีก ราคาสมาชิกด้วยนะฮะ โดยเฉพาะในส่วนของสินค้าของเราเริ่มต้นเลย Best Seller ของเราครับ Yumi Glow Plus ครับ ราคาสมาชิก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งร้อยห้าสิบ พี วี ยกตัวอย่างนะฮะ แล้วก็ G s a n o n ครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งร้อยสิบ พี วี นะฮะ นี่คือในส่วนของสินค้าที่มี packaging สวยงาม งานวิจัยรองรับและผลลัพธ์ชัดเจนมากๆครับ สินค้าของเราทั้งหมด สองร้อย รายการปรึกษาผู้แนะนำท่านนะครับมาดูในส่วนของรายได้ครับทั้งหมด หก ช่องทางหลักนะฮะรายได้ของเราคิดคำนวณ พี วี ฮะหนึ่ง พี วี ต่อ หกจุดแปด ถึง เจ็ดจุดเก้า บาทโดยเฉลี่ย รายได้ช่องทางแรกครับโบนัสกำไรขายปลีกครับ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โบนัสค่าแนะนำครับสามชั้นลึก หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับถือว่าสุดยอดเลยทีเดียวโบนัสบริหารทีมหรือจับคู่ครับ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ำนะครับทีมอ่อน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหไม่ธรรมดานะฮะข้อที่สี่ครับโบนัส matching ครับสามชั้นลึกตามชั้นสายเลือดครับลิขสิทธิ์สอนงานหรือลิขสิทธิ์ลูกกตัญญูนั่นเอง ยี่สิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง โบนัสข้อที่ห้าครับโบนัสพัฒนาธุรกิจหรือว่า All Sale ครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับตำแหน่ง Core Leader Jade และก็ Pearl โบนัสพัฒนาธุรกิจ หกเปอร์เซ็นต์ ครับ All Sale ครับตำแหน่ง Diamond และสูงขึ้นไปนั่นเองนะฮะและโบนัสข้อสำคัญครับโบนัสข้อที่หกโบนัส Stockist ค่าคีย์ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญครับเพียงแค่เราเป็นแพ็กเกจ วี พี เราจะรับค่าคีย์ทันที สิบเปอร์เซ็นต์ ของใต้องค์กรครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว Mobile สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Center ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไรมาดูรายละเอียดเชิงลึกครับข้อแรกครับกำไรขายปลีกครับ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สินค้า สองร้อย รายการครับพี่น้องครับมีความหลากหลายมากมายแล้วแต่เราจะเลือกเล่นครับยกตัวอย่างเช่นสินค้าเรือธงของเราครับเกรดพรีเมียม best seller ของเราคือ Yumigo Plus นั่นเองนะฮะข้างกล่องครับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทสมาชิกราคาสวยงามครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทขายเต็มขายเต็มกำไรครับ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า บาทต่อกล่องครับหนึ่งวันขายได้สิบกล่องรับเท่าไหร่ครับเปรี้ยงเลยทีเดียว เจ็ด พันแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อวันให้พี่น้องครับ และถ้า หนึ่ง เดือนครับ ออฟไลน์และออนไลน์ TikTok ไลฟ์สด Instagram ก็แล้วแต่ครับ ขายวันละ สิบ กล่องครับ กำไรไปเลยครับ สองแสนสามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทแบบนี้พอใช้ไหมฮะ หรือถ้าจะเอาราคาต่ำลงนิดนึงครับ เราขายราคาแค่กล่องละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท สมาชิกครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท เรายังได้กำไรหน่อๆครับ กล่องละ สามร้อยห้า บาท โอเคไหมฮะ ถ้าวันหนึ่งขายได้ สิบ กล่องครับ กำไรรวมไปเลย สามพัน กับอีก ห้าสิบ บาทต่อวันพอใช้ไหมฮะ หนึ่งเดือนขายได้วันละ สิบ กล่องรับไปเลยเปรี้ยงปังปริเยครับ เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทแบบนี้สุดยอดไหมครับพี่น้องครับสำหรับคนชอบขายนะฮะ มาดูสำหรับคนชอบขยายครับ ใช้ดีแล้วก็บอกต่อเปลี่ยนรายจ่ายให้เป็นรายรับเปลี่ยนกิจวัตรให้เป็นกิจการเปลี่ยนที่ใช้ย้ายที่ซื้อทุกคนไม่อยากซื้อของแพงครับ อยากซื้อของถูกจริงไหมฮะก็สมัครสมาชิกเข้ามาครับพี่น้องครับขยายองค์กรครับ เพราะฉะนั้น Bronze Silver Gold และ วี ไอ พี รับค่าแนะนำพี่น้องครับสุดยอดมากๆครับ สูงสุดคือ สาม ชั้นลึกและที่สำคัญชั้นลูกครับรับ พี วี ละบาทครับ โอ้โหนะฮะเพราะฉะนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มของค่าแนะนำที่เราชวนชั้นลูกเข้ามาครับพี่น้องครับ เราจะอยู่แพ็กเกจไหนก็ตามครับแบบนี้คุ้มค่าเลยทีเดียวจริงไหมฮะแต่ถ้าอยากได้เพิ่มครับสองชั้นต้องเป็น Silver ขึ้นไปครับรับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง วี ไอ พี เลย แต่ถ้าอยากได้ครบครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้นลูกนะฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นหลาน แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นเหลนครับต้องเป็นตำแหน่ง วี ไอ พี ครับพี่น้องครับรับเต็มเลยทีเดียว เรามาดูภาพรวมสลับในส่วนของตัวอย่างครับโบนัสค่าแนะนำชั้นลูก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ไม่ว่าจะอยู่แพ็กเกจอะไรก็ตามครับ Bronze Silver Gold แล้วก็ วี ไอ พี รับ พี วี ละหนึ่งบาทครับพี่น้องครับ เห็นไหม เราอยู่ตำแหน่งอะไรก็ตามครับ แนะนำบรอนซ์เข้ามา สามร้อย พี วี รับไปเลย สามร้อย บาทครับ แนะนำในส่วน Silver ครับ หนึ่งพัน พี วี รับไปเลย หนึ่งพัน บาท แนะนำ Gold ครับ สองพันห้าร้อย พี วี รับไปเลย สองพันห้าร้อย บาทครับ และก็ในส่วนของ วี ไอ พี ครับ พี วี ละหนึ่งบาทพี่น้อง ห้าพัน พี วี รับไปเลย ห้าพัน บาท เราอยู่ตำแหน่งเล็กบรอนซ์แนะนำ วี ไอ พี ก็รับ ห้าพัน บาทแบบนี้สุดยอดไหมครับพี่น้องครับ ใครบอกว่าสุดยอดกด แปดแปดแปด เข้ามาหน่อยครับ นี่คือ พี วี ละหนึ่งบาทชั้นลูกทุกตำแหน่งรับเท่ากันครับ โอ้โห ไม่ธรรมดานะฮะ อ่ะ มาดูสำหรับเราขยันครับ ถ้าเราแนะนำคนเนี่ยได้ วี ไอ พี ละได้หนึ่งวันฮะ วันละ สิบ วี ไอ พี ครับพี่น้องครับ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สด Instagram หรือว่าออนไลน์ออฟไลน์ท่านทำหมดเลยฮะ แบบเนี้ยแนะนำตรงครับวันละ สิบ วี ไอ พี ท่านรับไปเลยครับคนละ ห้าพัน บาทครับ สิบ วี ไอ พี รับไปเลย ห้าพัน บาท ห้าหมื่น บาทฮะ เพราะฉะนั้น หนึ่ง เดือนรับวันละ สิบ วี ไอ พี แบบนี้ท่านรับไปเลยครับ หนึ่งล้านห้าแสน บาทแบบนี้พอใช้ไหมฮะ สำหรับคนชวนเก่งครับ เห็นไหม มาดูภาพขยายนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นองค์กรของเราแผนตลาดของเราครับ แนะนำติดตัวมากเท่าไหร่ยิ่งดีครับ ชั้นลูกรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม และถ้าเป็น วี ไอ พี ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ สิบ แบบนี้เลย ถ้าหนึ่งแตกสิบครับ เห็นไหม สิบ ร้อย แล้วก็พันครับพี่น้องครับ ลองดูพลานุภาพของการคำนวณผลประโยชน์ขึ้นมาครับ จะสุดยอดขนาดไหนครับ รับโบนัสได้เลยนะฮะ โดยไม่ต้องรักษายอดและไม่ต้องซื้อสินค้าครับพี่น้องครับ เห็นไหม ติดตัวมากเท่าไหร่ยิ่งดีฮะ มาดูภาพรวมครับหนึ่งแตกสิบสมมุติเราโฟกัสหนึ่งคนแนะนำสิบคนครับและถ้าเหนื่อยเหมือนเหมือนกันพี่น้องครับอยากมีรายได้น้อยหรือมากครับทุกคนอยากมีรายได้มากจริงไหมฮะเป็น วี ไอ พี ฮะเพราะฉะนั้นเราแนะนำสิบ วี ไอ พี ทุกคน Copy เลียนแบบทำซ้ำแล้วก็ส่งต่อเหมือนกันหมดเรารับ พี วี ละบาทจริงไหมฮะรับไปเลยครับ ห้าพัน บาทสิบคนรับเปรี้ยงครับ ห้าหมื่น บาทครับ หลังจากนั้นทุกคน Copy กันครับส่งต่อเหมือนกันหมดคนละสิบก็กลายเป็นหนึ่งร้อยคนจริงไหมเรารับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รับคนละ หนึ่งพัน บาทหนึ่งร้อยคนรับไปเลยพี่น้องครับบังคับให้รวยจำใจต้องรับตังโทษฐานที่ไม่รู้จักแม้แต่คนเดียวรับไปอีก หนึ่งแสน บาทแบบนี้เอาไหมครับพี่น้องครับ และหลานแนะนำเหลนต่อเราก็ไม่รู้จักครับรับอีกคนละห้าร้อยบาทคือ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองแต่ หนึ่งพัน คนพี่น้องครับรับไปเลยฟรีครับ ห้าแสน บาทจริงๆผลงานเราแค่ ห้าหมื่น บาทคือสิบคนแต่เราบริษัทบังคับให้รวยจำใจต้องรับตามรับเปรี้ยงครับ หกแสนห้าหมื่น บาทแนะนำติดตัวได้ไม่จำกัดแบบนี้สุดยอดไหมครับพี่น้องครับคำนวณจ่ายทุกห้าวันนั่นเองเห็นไหมฮะนี่คือในส่วนของโบนัสข้อที่สองครับแนะนำมากเท่าไหร่ยิ่งดีและดีที่สุดคือ วี ไอ พี ครับพี่น้องครับและชั้นลูก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มครับ มาดูช่องทางที่สามครับโบนัสเราเป็นแผน binary นะฮะคือวางติดตัวซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนที่เหลือช่วยกันครับเลียงซ้ายเลียงขวาลงไปเรื่อยๆเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ครับพี่น้องครับแผน binary ของเราครับเราได้ค่าแนะนำอยู่แล้วจริงไหมฮะ ถ้าแนะนำฝั่งซ้ายมาหนึ่งบลอนครับฝั่งขวามาหนึ่งบลอนครับคะแนนเกิดขึ้นแบบนี้ค่าแนะนำรับไปอยู่แล้วจริงไหมฮะสามชั้นลึก คะแนนเกิดขึ้นแบบนี้ในการจ่ายครับพี่น้องครับบริษัทจะเอาคะแนนที่มีฝั่งอ่อน คะแนนที่มีฝั่งคะแนนมากกว่าเรียกฝั่งแข็งคะแนนน้อยกว่าฝั่งอ่อนนะฝั่งอ่อนมาจ่ายให้เรา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับตามรูปนี้เท่ากันเอา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาคูณฝั่งไหนก็ได้ยกตัวอย่างครับสาม แปด ยี่สิบสี่รับไปเลยครับสองร้อยสี่สิบบาทโอเคไหมฮะ ค่าแนะนำก็ได้ ค่า balance ตรงนี้จ่ายสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้องครับเห็นไหมวันต่อมาครับทีมงานเราได้นำเองซึ่งเราจะรู้จักหรือไม่รู้จักหรือว่าข้างบนทีมงานข้างบน upline โยนลงมาก็ตามเห็นไหม วันต่อมาฝั่งซ้ายมี หนึ่ง วี พี ครับ ห้า ห้าพัน พี วี เห็นไหม ฝั่งขวามี สอง วี พี ครับ หนึ่งหมื่น พี วี ฝั่งอ่อนก็คือ ห้าพัน คูณไป แปดสิบ รับไป สี่พัน บาทครับพี่น้องครับแบบนี้โอเคไหมฮะวันต่อมาครับฝั่งซ้ายมา สอง วี ฝั่งขวามา สาม วี ครับ หมื่นกับ หมื่นห้า ก็ หมื่นหนึ่ง ครับฝั่งอ่อนครับคูณ แปดสิบ รับไปเลย แปดพัน บาทแบบนี้โอเคไหมครับพี่น้องครับคิดคำนวณทุกห้าวันถือว่าเป็นหนึ่งรอบโอเคไหมครับห้าวันคือหนึ่งรอบนั่นเองจ่ายแบบนี้ให้เราครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นองค์กรครับขยายไปครับแนะนำซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งครับขยายไปอุบลอุดรหนองคงหนองคายภูเก็ตสลามเชียงใหม่ตรอบรอบเปียงสนอสไนตี้อื้อตี้อื้อเป็นลาวเขมรกัมพูชาขยายไปแบบนี้ครับลูกหลานเหลนหลนล่อนแล่นลั่นล่อนมาต้องมาแต่งมาต้องมาแต่งไป ฝั่งแข็งมีคะแนนเกิดขึ้น หนึ่งแสน คะแนนฝั่งอ่อนมีคะแนนเกิดขึ้น ห้าพัน คะแนน ห้าหมื่น คะแนนนะฮะเพราะฉะนั้นฝั่งอ่อนจริงไหมฮะในการคำนวณแปดสิบมาคูณจ่ายเปรี้ยงไปเลยครับ สี่หมื่น บาทครับถ้าได้แบบนี้โอเคไหมครับแนะนำซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งที่เหลือเขาบอกต่อกันเองใช่ไหมใช้ดีแล้วบอกต่อเปลี่ยนรายจ่ายให้เป็นรายรับเปลี่ยนจิตวัฒน์ให้เป็นการเปลี่ยนที่ใช้ใช้ที่ซื้อครับพี่น้องครับและคะแนนฝั่งแข็งครับพี่น้องเมื่อมีการ balance จับคู่กันไปเรียบร้อยครับ หนึ่งแสน ใช้ไปแล้ว ห้าหมื่น ก็เหลือ ห้าหมื่น เอาไว้คำนวณรอบถัดไปไม่มีการตัดทิ้งไม่มีการล้างรอบแบบนี้ดีไหมครับพี่น้องครับเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นยกตัวอย่างเลย ถ้าวันนี้ฝั่งแข็งมี หนึ่งแสน คะแนนครับฝั่งอ่อนมาใครแนะนำก็ตามครับเราแนะนำเองหรือว่า downline แนะนำมาหรือ upline โยนลงมาก็ตามครับฝั่งอ่อนเกิดขึ้นหนึ่งบรอนซ์สามร้อยคะแนนรับไปเลยครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รับสองร้อยสี่สิบบาทครับง่ายดีไหมฮะคำนวณทุกห้าวันนะครับฝั่งแข็งมี หนึ่งแสนครับฝั่งอ่อนมา หนึ่งพัน พี วี Silver ครับรับไปเลยครับแปดร้อยบาท นะฝั่งแข็งมีอยู่แล้วครับฝั่งอ่อนมา สองพันห้าร้อย หรือ Gold ครับรับไปเลยครับ สองพัน บาทครับแต่ถ้าวันนี้ฝั่งอ่อนมาทั้งหมด วี ไอ พี หนึ่งครับ ห้าพัน พี วี รับไปเลยครับ สี่พัน บาทครับพี่น้องครับคำนวณทุกห้าวันเงินเก่ายังใช้ไม่หมดเงินใหม่เข้ามาแล้วแบบนี้ปิ้งป้องปิ้งป้องทุกวันแบบนี้เอาไหมครับพี่น้องครับเห็นไหมฮะนี่คือความสุดยอดของแผนการตลาดครับ และก็เพดานการจ่ายครับบริษัทจะมีการจ่าย balance คะแนนครับต่อรอบคือห้าวันนั่นเองนะฮะคือห้าวันต่อรอบนั้นบรอนซ์จะไม่เกิน สี่หมื่น พี วี ต่อรอบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ Silver ครับอยู่ที่ เก้าหมื่น พี วี นะต่อรอบนะครับแล้วก็ Gold ครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น แล้วก็ วี พี สองแสนห้าหมื่น พี วี ต่อรอบนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นตัวอย่างครับฝั่งแข็ง เห็นไหมครับฝั่งแข็งมี สี่แสน ฝั่งอ่อนมี สองแสนห้าหมื่น ครับ สองแสนห้าหมื่น รับไปเลยครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รับไปเลย สองแสน บาทครับ เห็นไหมรับไปเลย สองแสน บาทถ้าเป็น วี พี แล้วก็คะแนนครับเมื่อจับคู่ balance ไปเรียบร้อยครับ สี่แสน ลบออก สองแสนห้าหมื่น นั่นเองก็เหลือ หนึ่งแสนห้าหมื่น ไว้รอคำนวณในรอบห้าวันถัดไปครับพี่น้องครับแบบนี้ชัดเจนดีไหมฮะ นะฮะนี่คือในส่วนของการจ่ายผลประโยชน์ครับและที่สำคัญเราได้เคยได้ยินไหมครับโบนัสหายนะแล้วก็คะแนนล้นทิ้งอะฮะยกตัวอย่างครับองค์กรแบบนี้ฮะฝั่งแข็งมา สี่แสน ฝั่งอ่อนมา สองแสนห้าหมื่น เตรียมจ่าย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จริงไหมฮะ สองแสน จ่อเข้าบัญชีธนาคารครับพี่น้องคะแนนเหลือเท่าไหร่ก็เก็บไว้ แสนห้าหมื่น ครับวันนี้ครับในการจ่ายทุกห้าวันครับเห็นไหมบรอนซ์ครับบรอนซ์ครับไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อรอบหรือต่อห้าวันครับ เงินเตรียมจ่าย สองแสน ได้แค่ สองหมื่น หายไป แสนแปด ครับพี่น้องโอ้โห เงินแสนแปดหายไปนะฮะเสียดายไหมครับไม่ตอบโจทย์ครับพี่น้องถ้าวันนี้เป็น Silver ครับรอบห้าวันครับรับไม่เกิน ห้าหมื่นสี่พัน ครับแต่เตรียมจ่าย สองหมื่น เงินหายไป หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน เสียดายไหมครับพี่น้องครับไม่ตอบโจทย์ฮะ Gold ครับเตรียมจ่าย สองแสน ครับแต่รอบหนึ่ง Gold ไม่เกิน หนึ่งแสน กับอีก ห้าพัน บาท เงินหายไป เก้าหมื่นห้าพัน ครับพี่น้องครับโอ้โหโศกนาฏกรรมชีวิตฮะแต่ถ้าวันนี้ท่านตัดสินใจเป็น วี พี พี่น้องครับ วี พี ครับรับเต็มครับรอบละไม่เกิน สองแสน บาทมา สองแสน หายไปไหนไหมครับไม่หายรับเกลี้ยงคนเดียวเปรี้ยงปังปุริเยครับพี่น้องครับคำถามท่านจะเป็นตำแหน่งที่เงินหายไปหรือรับเต็มครับพี่น้องใครจะรับเต็มเป็น วี พี กดแปดแปดแปดเข้ามาครับพี่น้องครับนะคนฉลาดคนหน้าตาดีต้องเป็นตำแหน่ง วี ไอ พี ครับพี่น้องครับชัดเจนที่สุดแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นภาพรวมครับในการคำนวณต่อหนึ่งรอบคือห้าวันนั่นเองนะแพ็กเกจในการจ่ายของเราครับบรอนซ์ครับพี่น้องครับ สองหมื่น บาทต่อรอบไม่เกิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อเดือนครับเห็นไหม Silver ครับ ห้าหมื่นสี่พัน บาทต่อรอบ สามแสนสองหมื่นสี่พัน Gold ครับ หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะต่อรอบครับ หกแสนสามหมื่น บาทต่อเดือนครับและ วี พี ครับพี่น้องครับคุ้มสุด และก็คู่ควรที่สุดครับ สองแสน บาทต่อรอบหนึ่งล้านสองแสนบาทนั่นเองครับพี่น้องครับท่านเหนื่อยเหมือนเหมือนกันครับท่านจะรับ สองหมื่น หรือรับในส่วนของ สองแสน หรือรับ แสนสองหรือรับหนึ่งล้านสองแสนบาทต่อเดือนครับพี่น้องครับใครจะรับล้านสองกดแปดแปดแปดเข้ามาครับต้องเป็นตำแหน่ง วี ไอ พี ครับพี่น้องครับสามารถซื้อครั้งเดียวหรือว่าซื้อสะสมได้ตลอดชีวิตครับในการสะสมขึ้นตำแหน่งแพ็กเกจที่เราต้องการนะครับเห็นไหมฮะนี่คือสามข้อแรกครับพี่น้องและมาดูรายได้ไร้ขีดจำกัดที่เป็น Passive Income อย่างแท้จริงครับโบนัสลิขสิทธิ์ matching ครับจ่ายสูงสุดสามชั้นลึกสูงสุดคือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้องครับ คำนวณจากอะไรครับเราช่วยองค์กรชั้นสายเลือดให้มีรายได้จากโบนัสบริหารทีมจับคู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละรอบเท่าไหร่ครับบริษัทจะมาจ่ายให้เราลึกสามชั้นลึกครับเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นใครเป็นบรอนซ์ไม่มีสิทธิ์รับนะฮะจะรับตั้งแต่ตำแหน่ง Silver Gold และ วี พี คือชั้นลูกครับเขารับรายได้เท่าไหร่เรารับปันผลครับพี่น้องครับในส่วนของลิขสิทธิ์ matching ครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับนะแต่ถ้าต้องการรับสองชั้นครับเป็นตำแหน่ง Gold ขึ้นไปครับแต่คุ้มสุดเลยต้องเป็นตำแหน่ง วี พี ครับรับชั้นที่สามด้วยคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับยี่สิบ สิบ แล้วก็ห้า รวมทั้งหมด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ขอได้หนึ่งครับพี่น้องครับจะรับข้อนี้ได้ให้ท่านบริโภคสินค้าซ้ำรักษายอดหน่อยฮะอยู่ที่สามร้อย พี วี ครับและที่สำคัญครับรักษายอดสามร้อย พี วี บริษัทไม่ได้สูญเปล่าครับพี่น้องครับนอกจากได้สินค้าไปและรับ matching แล้วใช่ไหมฮะบริษัทจะมาจ่ายค่าแนะนำลึกอีกสูงสุดสามชั้นลึกครับหนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะและก็คำนวณโบนัสบริหารทีมเปรี้ยงครับพี่น้องครับอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซ้ำอีกรอบหนึ่งด้วยสุดยอดไปฮะถ้าเราเป็น วี พี และก็เป็นการคำนวณแบบไหนฮะแบบ roll up ครับพี่น้องครับ roll up ไม่มีช่องโหว่เลยทีเดียวจ่ายเต็ม max เลยทีเดียวนะฮะนี่คือความสุดยอดของแผน matching ของเราครับพี่น้องครับคำนวณจากทีมงานชั้นสายเลือดของเราที่มีรายได้จากการบริหารทีมจับคู่ต่อรอบเท่าไหร่ครับบริษัทจ่ายสูงสุดโดยเฉพาะ วี พี นะฮะสามชั้นลึก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับยกตัวอย่างครับ เราชวนชั้นลูกมาใน A ครับรับรายได้ต่อต่อรอบสมมุติต่อรอบนะฮะ หนึ่งแสน บาทเรารับไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รับ สองหมื่น บาทครับเห็นไหม ลูกแนะนำหลานต่อเราไม่รู้จักนาย B เขารับไปแสนหนึ่งเรารับมาอีก หนึ่งหมื่น บาทครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับหลานแนะนำเหลนต่อครับนาย C เราไม่รู้จักบังคับให้รวยจำใจต้องรับตังโทษฐานที่ไม่รู้จักแม้แต่คนเดียวรับ หนึ่งแสน บาทเราไม่รู้จักเรารับเปรี้ยงเลยฮะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าพัน บาทถ้าได้แบบนี้เอาไหมครับพี่น้องครับเห็นไหมฮะเราต้องเป็นตำแหน่งอะไรคุ้มสุดครับ วี ไอ พี ครับพี่น้องมาดูภาพขยายฮะ วันนี้เราเห็นไหมฮะต่อรอบในการคำนวณเห็นไหมฮะห้าวันต่อหนึ่งรอบนั่นเองสมมุติวันนี้เราปั้นทีมองค์กรครับพี่น้อง เราปั้นทีมองค์กรครับ หนึ่งคนแนะนำมาสิบคนครับเราปั้นสิบคนให้ทุกคนครับต่อรอบมีรายได้เพียงแค่ ห้าหมื่น บาทพอ จริงๆในการตดจ่ายต่อรอบครับจ่ายอยู่ที่ สองแสน บาทต่อรอบจริงไหมฮะสำหรับ วี พี เอาแค่ ห้าหมื่น ครับพี่น้องและส่งต่อเหมือนกันหมดครับสิบคนนี้ได้คนละ ห้าหมื่น รับเงินรวมครับ ห้าแสน บาทจริงไหมฮะเรารับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รับไป หนึ่งแสน บาทครับเห็นไหม และก็สิบแตกสิบต่อเราไม่รู้จักครับพี่น้องครับเกิดขึ้นอยู่ที่หนึ่งร้อยคนครับเรารับไป สิบเปอร์เซ็นต์ รับไป ห้าแสน บาทครับเพราะทุกคนได้รับหนึ่งรอบรับ ห้าหมื่น บาทครับ นะร้อยแตกสิบกลายเป็น หนึ่งพัน ครับพี่น้องครับเรารับอีก ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับรับอีกสองล้านห้าแสนบาทครับพี่น้องครับเราปั้นคนสิบคนคุ้มไหมครับบริโภคสินค้าแค่สามร้อย พี วี เรารับไปเลยครับพี่น้องครับอยู่ที่สามล้านหนึ่งแสนบาทต่อห้าวันครับต่อรอบครับแบบนี้พอใช้ไหมฮะใครบอกว่าพอใช้ว่าสุดยอดกดแปดแปดแปดเท่าไหร่ครับพี่น้องครับห้าวันสามล้านหนึ่งครับเห็นไหมฮะดูแลคนสิบคนปั้นคนสิบคนครับพี่น้องแต่ถ้าวันนี้เราโฟกัสพี่น้องครับ ถ้าเกิดขึ้นแบบนี้หนึ่งเดือนมีทั้งหมดหกรอบครับหนึ่งเดือนมีทั้งหมดหกรอบถ้าได้ตามนี้สิบคนสิบแตกสิบได้คนละ ห้าหมื่น ต่อรอบครับพี่น้องครับพอใช้ไหมฮะเมื่อเราปั้นคนเรียบร้อยครับบริโภคสินค้าซ้ำแค่สามร้อย พี วี ครับหกรอบเรารับไปเลยครับสิบแปดล้านหกแสนบาทต่อเดือนฮะแบบนี้สุดยอดไปครับเอาไหมฮะแบบนี้ต้องเป็นตำแหน่งอะไรครับ วี ไอ พี ใครจะเอา วี ไอ พี พี่น้องกดเจ็ดแปดเก้าเข้ามาครับนะฮะนะถูกแพงไม่สำคัญอยู่ที่ว่าคุ้มหรือไม่คุ้มครับพี่น้องครับและที่สำคัญครับคิดใหญ่คิดเล็กเสียเวลาคิดเท่ากันคิดเล็กทำไมคิดใหญ่ไปเลยครับพี่น้องครับคิดแบบผู้ประกอบการครับคิดแบบเจ้าสัวฮะ แล้วก็รายได้ตรงนี้ครับบริษัททำจริงจ่ายจริงครับมาดูโปรเจกต์ในส่วนของเจ็ดสิบห้าล้านครับพี่น้องครับโฟกัสรายได้ครับเห็นไหมฮะเดือนละหนึ่งล้านสองแสนบาทครับโฟกัสลูกสิบคนครับพี่น้องครับลูกสิบคนต่อรอบได้เต็ม max สองแสนบาทหกรอบครับล้านสองแสนบาทโอเคไหมฮะเราจะรับชั้นลูก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับจากสิบคนเรารับไปเลยคนละ สองแสนสี่หมื่น บาทรับรวมครับสองล้านสี่ฮะสิบแตกสิบต่อใช้ระบบ Copy เลียนแบบทำซ้ำส่งต่อพี่น้องครับเห็นไหมฮะเรารับมาอีกครับชั้นลูกแนะนำชั้นหลานอีกร้อยคนครับเรารับมาคนละ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับคนละแสนสองเรารับมาสิบสองล้านบาทครับ และหลานแนะนำเหลนต่อซึ่งเราก็ไม่รู้จักบังคับให้รวยจำใจต้องรับตังโทษฐานที่ไม่รู้จักแม้แต่คนเดียวอีก หนึ่งพัน คนครับพี่น้องเรารับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเห็นไหมฮะเรารับอีกคนละ หกหมื่น บาท หนึ่งพัน คนรับไปเลยเปรี้ยงครับหกสิบล้านบาทและยังไม่พอ balance แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เรายังได้รับอีกหนึ่งล้านสองแสนบาทพอใช้ไหมฮะปั้นสิบคนให้ประสบความสำเร็จดูแลองค์กรแบบนี้พี่น้องครับเรารับมาเลยครับอยู่ที่เจ็ดสิบห้าล้านหกแสนบาทครับพี่น้องครับเห็นไหมฮะถูกแพงไม่สำคัญอยู่ที่ว่าคุ้มหรือไม่คุ้มครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นต้องเป็นตำแหน่งอะไรครับ วี ไอ พี ครับพี่น้องครับคุ้มค่าสุดแล้ว เพราะฉะนั้นมาดูครับข้อที่ห้าครับหลังจากที่เราดูในส่วนของโบนัสกำไรขายปลีกโบนัสค่าแนะนำ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วโบนัสบริหารทีม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วและก็ matching ครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะมาดูในส่วนตำแหน่งเกียรติยศครับ Not All Sale ครับจ่ายสูงสุด หกเปอร์เซ็นต์ ฮะเริ่มต้นครับพี่น้องครับคำนวณจ่ายทุกสี่เดือนนะฮะจากยอดขาย พี วี ทั่วโลกครับใครก็ตามครับขึ้นตำแหน่งในส่วนของ Core Leader Jade และ Pearl ครับพี่น้องรับไปเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ถ้าวันนี้เป็น Diamond และตำแหน่งสูงขึ้นไปรับไปเลย หกเปอร์เซ็นต์ จ่ายทุกสี่เดือนรายละเอียดปลีกย่อยปรึกษาผู้แนะนำท่านครับเห็นไหมฮะและก็โบนัสช่องทางที่หกครับ Stockist หรือค่าคีย์นั่นเองฮะเริ่มต้นง่ายๆครับเพียงแค่ท่านเป็นตำแหน่งแพ็กเกจ วี ไอ พี เท่านั้นพี่น้องครับมีโปรโมชั่นทั้งโปรโมชั่นทีมโปรโมชั่นบริษัทมากมายปรึกษาผู้แนะนำท่านนะฮะ วี ไอ พี รับค่าคีย์ไปเลยพี่น้องครับใต้องค์กรของเราอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้อง สิบเปอร์เซ็นต์ ใต้สายงานของเราเห็นไหมคำนวณจ่ายทุกห้าวันเช่นเดียวกันครับเรารับตรงนี้ไปด้วยองค์กรเติบโตไปด้วยพี่น้องครับแต่ถ้าอยากได้มากขึ้นในส่วนของแพ็กเกจต่อมาครับก็คืออะไรครับเปิดตัวแทนระดับ mobile ฮะ mobile นั้นคุณสมบัติครับพี่น้องครับเปิดบิลอยู่ที่ ห้าหมื่น พี วี ครับท่านจะได้ค่าบริหารค่า key ครับใต้องค์กร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เห็นไหมฮะจ่ายทุกห้าวันเช่นเดียวกันครับ ตัวแทนระดับ center ครับพี่น้องครับ center รายได้สูงสุดใหญ่สุดเลยทีเดียวอยู่ที่ หนึ่งแสน พี วี นั่นเองท่านสามารถรับค่า key ตรงนี้ทุกสายงานใต้องค์กรครับพี่น้องครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเห็นไหมฮะแล้วจ่ายทุกวันที่ห้าเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าท่านต้องการเล็กกลางหรือใหญ่อยู่ที่การตัดสินใจและความพร้อมของท่านครับเห็นไหมฮะ นี่คือภาพรวมทั้งหมดเพราะฉะนั้นมาดูสรุปเลยฮะวันนี้ท่านเหนื่อยเหมือนเหมือนกันในการเป็นนักธุรกิจครับพี่น้องครับคิดใหญ่คิดเล็กเสียเวลาคิดเท่ากันคิดเล็กทำไมคิดใหญ่ไปเลยค่าแนะนำท่านต้องการร้อยหรือว่าร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และค่าบริหารทีมซ้ายขวาท่านต้องการห้าสิบหรือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับต้องการเดือนละแสนแสนสองหรือต้องการเดือนละล้านสองครับพี่น้องครับและท่านเหนื่อยเหมือนกันครับปันผลที่เราช่วยทีมงานแล้วให้ประสบความสำเร็จท่านต้องการปันผล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลึกสามชั้นครับพี่น้องครับถ้าเป็นแบบนี้รู้แล้วครับว่าตำแหน่งอะไรแพ็กเกจอะไรคุ้มสุดครับก็คือ วี ไอ พี ครับพี่น้องครับใครจะเอา วี ไอ พี พี่น้องครับกดแปดแปดแปดเข้ามาครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นสรุปได้เลยครับทำไม วี ไอ พี มันสุดยอดครับพี่น้องครับหนึ่งครับ วี ไอ พี ค่าแนะนำลึกสามชั้น หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ สิบก็รับเต็มสูงสุดครับบริหารทีมครับไม่ต้องเอาห้าสิบ เจ็ดสิบ แปด เอ่อเจ็ดสิบหรือหกสิบนะฮะเรารับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย หนึ่งล้านสองแสนบาทต่อเดือนบริหารทีมครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ matching สูงสุดครับพี่น้องครับ อยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับยี่สิบ สิบแล้วก็ห้าและยังได้ค่า key ใต้องค์กรอีกทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ ได้พี่น้องครับแบบนี้คุ้มไหมฮะ ชัดเจนนะฮะว่า วี ไอ พี นี่คือสุดยอดมากๆครับพี่น้องครับนะถูกแพงไม่สำคัญอยู่ที่ว่าคุ้มหรือไม่คุ้มครับ และการจ่ายผลประโยชน์ของเราก็สุดยอดและทันใช้มากๆครับพี่น้องโดนใจผมมากนะฮะเพราะฉะนั้นคำนวณจ่ายทุกห้าวันครับ หนึ่งถึงห้า จ่ายสิบครับ หกถึงสิบ จ่ายสิบห้า สิบเอ็ดถึงสิบห้า จ่ายยี่สิบครับ สิบหกถึงยี่สิบ จ่ายยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า จ่ายสิ้นเดือนครับพี่น้องและก็ ยี่สิบหกถึงสิ้นเดือนจ่ายวันที่ห้าครับพี่น้องเห็นไหมฮะโบนัสค่าแนะนำบริหารทีม matching แล้วก็สต็อกกิจจ่ายทุกวันที่ห้าทุกห้าวันครับพี่น้องส่วนในส่วนของ All Sale จ่ายทุกสี่เดือนครับพี่น้องเดี๋ยวปรึกษาผู้แนะนำท่านอีกทีหนึ่งนะฮะในเชิงลึกทั้งหมดเลย ฟังมาทั้งหมดแล้ว แผนการตลาดของบริษัท ยูมี พลัส สุดยอดไหมครับพี่น้องครับท่านมีสองทางเลือกครับเมื่อฟังแล้วการตัดสินใจทุกอย่างจะอยู่ที่การกำหนดโดยตัวท่านเองครับพี่น้องครับถ้ามองเห็นแล้วท่านมีโอกาสตัดสินใจคือทำหรือไม่ทำครับถ้าท่านทำพี่น้องครับท่านมีโอกาสสำเร็จเร็วและก็สำเร็จช้าโอเคไหมฮะท่านมีที่ปรึกษามีบริษัทมีระบบโรงเรียนสอนธุรกิจจริงไหมจับมือกันทำครับพี่น้องถ้าตัดสินใจทำแล้วสำเร็จเร็วครับพี่น้องสุขภาพท่านได้ไหมครับได้ครับ รถล่ะได้ครับบ้านต่อเติมได้ซื้อใหม่ได้ครับปลดหนี้ปลดสินเงินเก็บมีแน่นอนครับท่องเที่ยวต่างประเทศจริงไหมนะมีรางวัลชีวิตและเกียรติยศมากมายที่เราจะได้จริงไหมครับประสบความสำเร็จชัดเจนเลยทีเดียวและเป็นต้นแบบเป็นไอดอลครับพี่น้องแต่ถ้ายังสำเร็จช้าอยู่เราเรียนรู้ปรับวิธีการยึดมั่นในระบบก็ประสบความสำเร็จได้จริงไหมครับพี่น้องครับ สังเกตไหมครับว่าถ้าเราทำมีแต่ได้กับได้ทั้งตัวเราและคนในครอบครัวได้จริงไหมฮะแต่ถ้าวันนี้ทำแล้วตัดสินใจเปลี่ยนใจครับตัดสินใจไม่ทำฮะพี่น้อง เห็นไหมฮะ ชีวิตเหมือนเดิมเป็นอย่างไรเป็นแบบเดิมและเสียโอกาสด้วยไม่ใช่ท่านเสียโอกาสคนเดียวนะพี่น้อง คนที่ท่านรักและคนที่รักท่านก็เสียโอกาสด้วยชีวิตเหมือนเดิมครับพี่น้องครับทุกอย่างจะอยู่ที่การตัดสินใจของท่านเพราะท่านคือผู้เลือกครับพี่น้องและวันนี้ครับเราเห็นโอกาสเรียบร้อยจริงไหมฮะวันนี้มีคนตัดสินใจเข้ามาร่วมกับธุรกิจและฟังข้อมูลมีทุกวันสมัครทุกวันครับเมื่อท่านฟังแล้วถ้ายังลังเลอยู่ยังปรึกษาโน่นปรึกษานี่อยู่ครับพี่น้องครับคนเข้ามาฟังทุกวันเห็นไหมท่านเลือกได้ครับว่าในแผนการตลาดของเราครับคะแนนมันดันขึ้นอยู่แล้วจริงไหมขยายไปฐานพีระมิดอยู่แล้วครับท่านจะอยู่ตำแหน่ง A หรือตำแหน่ง B ครับพี่น้องครับและท่านนี้คนฉลาดอย่างท่านหน้าตาดีแบบท่านอยู่ A หรือ B ครับพี่น้องครับใครจะเอา A แน่ๆครับอยู่บนแน่ๆครับพี่น้องครับปลาใหญ่กินปลาเล็กหมดเวลาแล้วครับเป็นปลาเล็กเป็นปลาเร็วกินปลาช้าตอนนี้ใครเป็นปลาเร็ว ตำแหน่ง A แน่ๆครับกดแปดแปดแปดเข้ามาครับพี่น้องครับ เห็นไหมฮะนี่คือโอกาสครับโอกาสเหมือนไอติมไม่รีบกินมันละลายครับยุคนี้ไม่ใช่ยุคปลาใหญ่กินปลาเล็กเป็นยุคปลาเร็วกินปลาช้าครับอย่าใช้เวลาทั้งชีวิตหมดไปกับการทำงานเพื่อหาเงินครับแต่ต้องใช้เวลาช่วงหนึ่งของชีวิตทำงานเพื่อเอาเงินไว้ใช้ตลอดชีวิตครับอย่าปฏิเสธในสิ่งที่คุณไม่รู้จริงครับพี่น้องเพราะท่านอาจปฏิเสธสิ่งที่ท่านค้นหามาทั้งชีวิตแล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นโอกาสวันนี้มาถึงหน้าบ้านแล้วนะครับโทรศัพท์แห่งการเปลี่ยนแปลงชีวิตกุญแจสู่ความสำเร็จแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยมาถึงมือถือท่านแล้วมาถึงหน้าบ้านท่านแล้วครับมันอยู่ที่ท่านครับว่าท่านจะรับหรือไม่รับครับพี่น้องครับและผมเชื่อมั่นครับว่าคนอย่างท่านเห็นโอกาสเรียบร้อยแล้วครับและต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตแน่นอนจับมือและปรึกษากับผู้แนะนำท่านนะครับหรือคนส่งคลิปให้กับท่านครับเจอกันที่จุดสูงสุดครับและเป็นตำแหน่ง วี ไอ พี และขึ้นสู่ไดมอนด์กันทุกๆท่านครับสำหรับวันนี้ชวโรจน์ โรจน์วัฒนภักดีสวัสดีครับ